เชิญเอาคุณยายมาให้เราหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเอาร่มเด็กให้เด็กเล็กก่อน
พี่นาไปไหมเดี๋ยวพี่ไป
แล้วได้โทรศัพท์อะลูกอะ
เอาไปเลยครับไปหาคุณยายเลยอะใครอยากฝนไม่ตกหนักมากครับอ่ะลุยกัน
Sunday coffee ลูก Telefon ham.
เจอเรือเมื่อวานก็ไม่มีอะไรหนักกว่านั้นละ
แล้วก็แล้วก็ช่วยพาแกมาหาเราด้วยนะคะ
อ่าป้อนตรงนั้นก่อนเลยก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะได้ได้รูปสวยๆ
เดี๋ยวให้แกเป็นคนเลี้ยงไปเลย
ว่า for the baby
ให้พี่เขาเลี้ยงไปเลย
อ่า อ่ะเตรียมตัวป้อนกันเลยนะครับเรียกใส่งวงนะเอาเอาป้อนให้คุณยายเลยครับ
เอ้ย
ป้อนให้คุณยายเลยครับ ทั้งหมดไปหยิบใหม่เลยนะครับเป็นบุฟเฟ่ต์นะคุณยายเขาจะได้
อ้าวร่วง
ป้อนเลยลูกช่วยกันป้อนเลยครับ
อืม
พี่นากิน กัดหันมาหน่อยกัดกัดหันมากัดหันมากัดหันมากัดกัดหันดีๆดิกัดระแวงเหรอ
เดี๋ยวคุณคุณผู้ชายยืนข้างหูแกเลยค่ะเพื่อถ่ายภาพสวยนะคะ
กัดไป
ยืนข้างหูได้เลยค่ะ
กัดเข้าไปเร็วๆ
แม่แม่แม่ถ่าย โอ้โทษที
พี่นาไปยืนข้างหูฝั่งนี้ไหม
อ่าผู้หญิงยืนยืนข้างหูเลยค่ะอ่
จับได้ไหมคะ
อย่าเหมือนพี่เมย์
ายืนได้เลยค่ะ ยืนได้เลย
เหมือนพี่เมย์ปะ
จับได้ไหมคะ
จับได้ค่ะ จับทั้งตัวได้เลย นั่นแหละค่ะ ถูกต้องค่ะสวยนี่แหละค่ะ
หนึ่งสอง
กัสถ่ายวิดีโอให้หน่อย ถือ บ๊อบถ่ายวิดีโอ
เรียกแกโยโย่นะคะ
ไม่ใช่ ต้องได้
อ่าแล้วก็บอกแกเซลฟี่
อี
เดี๋ยวแกก็ทำหน้าให้เองค่ะ โยโย่เซลฟี่นะแกก็จะยืนอยู่เงี้ยค่ะ
พี่นาพี่นาพี่นา
อ่ะเซลฟี่เลยค่ะเนี่ยแกยืนอยู่ให้แล้วค่ะ
หนึ่งสองสาม
เซลฟี่เซลฟี่
อ่ะ
เอ้ยยืม
อ่ะแกยืนสนิ่งแล้วค่ะเซลฟี่ได้เลย
บิวบิวบิวหนึ่งสอง
แม่แม่มามาใส่แม่แม่ครับแม่
ยืนบอกแก